การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
เสียงกระซิบจากภายใน เมื่อการค้นหาสิ้นสุดลง และการจดจำได้เริ่มต้นขึ้น คุณเคยเดินทางมาไกลแค่ไหนในการค้นหาความจริง คุณอ่านหนังสือกี่เล่ม เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมกี่คอร์ส ฟังคำสอนจากครูบาอาจารย์มากี่สำนัก เราเริ่มต้นการเดินทางในฐานะนักสะสม เราสะสมความรู้ สะสมเทคนิค สะสมแนวคิด และสะสมประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะรวบรวมชิ้นส่วนทั้งหมดได้ครบ และค้นพบคำตอบสุดท้าย แต่แล้วผู้เดินทางทุกคนก็จะมาถึงจุดจุดหนึ่ง จุดที่น่าอัศจรรย์และน่าสับสนในเวลาเดียวกัน จุดที่เราตระหนักว่า ยิ่งเราค้นหาคำตอบจากภายนอกเท่าไหร่ เรากลับยิ่งรู้สึกห่างไกลจากมันมากขึ้นเท่านั้น และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ The Great Turning Point คือวินาทีที่การเดินทางได้เปลี่ยนทิศทาง คือจุดที่การค้นหาสิ้นสุดลงและการจดจำได้เริ่มต้นขึ้น ห้องสมุดของโลกและความจริงที่ไม่มีในตำรา ในช่วงแรกของการเดินทาง การเรียนรู้จากโลกภายนอกเป็นสิ่งจำเป็นและมีคุณค่าอย่างยิ่ง หนังสือ คำสอน และครูบาอาจารย์ เปรียบเสมือนแผนที่และคู่มือที่ช่วยชี้ทางและมอบเครื่องมือให้เรา แต่เมื่อเราเดินทางไปถึงจุดหนึ่ง เราจะพบว่าเราได้สะสมแผนที่ไว้เต็มห้อง แต่เรากลับยังไม่ได้ออกเดินทางจริงๆเลย นั่นเป็นเพราะความจริงที่คุณได้กล่าวไว้ ความจริงของตัวตนที่คุณเป็น ไม่ได้อยู่ในหนังสือ ในตำแหน่ง หรือในความคิดเห็นของใครอื่น หนังสือสามารถบอกคุณได้แค่ถึงความจริง แต่ไม่สามารถเป็นความจริงให้คุณได้ ตำแหน่งทางจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นครู โค้ช หรือผู้รู้ก็เป็นเพียงบทบาทที่เราสวมใส่ชั่วคราว ความคิดเห็นของคนอื่น เป็นเพียงภาพสะท้อนของความเป็นจริงของเขาไม่ใช่ของคุณ เมื่อตระหนักรู้เช่นนี้ นักแสวงหาที่ชาญฉลาด จะค่อยๆ วางหนังสือเล่มแล้วเล่มเล่าลง เขาจะค่อยๆ ถอยห่างจากเสียงของโลกภายนอก และเริ่มต้นทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะน่ากลัวที่สุด นั่นก็คือการเผชิญหน้ากับความเงียบ ภาษาของดวงวิญญาณ การได้ยินในความเงียบ และในความเงียบงันนั่นเอง ที่เขาจะได้ยินเสียงที่แท้จริงเป็นครั้งแรก มันอาศัยอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ ในที่อันเงียบสงบ ในการหยั่งรู้ที่ลึกซึ้ง ในคลื่นความถี่ที่คุณเท่านั้นที่รู้สึกได้ นี่คือภาษาของดวงวิญญาณ ภาษาที่ไม่ใช้คำพูด แต่สื่อสารผ่าน ความรู้สึก คือความรู้สึกที่ถูกต้อง ลึกซึ้ง และสงบที่ปรากฏขึ้นเมื่อคุณได้สัมผัสกับความจริง มันคือความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน การหยั่งรู้คือความเข้าใจที่ผุดขึ้นมาอย่างฉับพลัน โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ มันคือ อ๋อ ที่สว่างวาบขึ้นมาในใจ และเปลี่ยนแปลงมุมมองของคุณไปตลอดกาล และคลื่นความถี่ คือความสั่นสะเทือนที่คุณสัมผัสได้ ร่างกายของคุณคือเครื่องรับสัญญาณที่ยอดเยี่ยมที่สุด คุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่าพลังงานแบบไหนที่ใช่ และแบบไหนที่ไม่ใช่สำหรับคุณ จากเสียงกระซิบสู่เสียงเดียวที่เชื่อใจ ยิ่งคุณฟังมันก็จะยิ่งดังขึ้น ในตอนแรกเสียงจากภายในนี้อาจจะเป็นเพียงเสียงกระซิบที่แผ่วเบา มันยากที่จะถูกเสียงตะโกนของอัตตา และเสียงอึกกระทึมของโลกภายนอก กลบจนมิด แต่ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะเชื่อในเสียงกระซิบนั้น ทุกครั้งที่คุณกล้าที่จะทำตามความรู้สึกของคุณ แทนที่จะเป็นเหตุผลของคนอื่น คุณกำลังส่งพลังงานไปหล่อเลี้ยงเสียงนั้นให้แข็งแกร่งขึ้น คุณกำลังฝึกฝนกล้ามเนื้อแห่งการฟังภายใน วันแล้ววันเล่า เสียงกระซิบนั้นจะเริ่มชัดเจนขึ้น ดังขึ้นและมั่นคงขึ้น และในที่สุด เสียงจากภายในนี้จะเป็นเสียงเดียวที่คุณเชื่อใจได้ นี่คือสภาวะแห่งอำนาจอธิปไตยทางจิตวิญญาณ คุณไม่ได้ต่อต้านโลกภายนอก แต่เสียงของมันไม่มีอิทธิพลต่อทิศทางของคุณอีกต่อไป คุณไม่ต้องการการยอมรับจากใคร เพราะคุณได้ค้นพบการยอมรับที่สมบูรณ์จากภายในแล้ว คุณไม่ต้องการแผนที่อีกต่อไป เพราะคุณได้กลายเป็นเข็มทิศด้วยตัวของคุณเองแล้ว เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนนักเดินทาง ในวันนี้คุณได้หยุดและเหงียหูฟังเสียงกระซิบจากภายในของคุณบ้างแล้วหรือยัง และเสียงนั้นกำลังบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับการเดินทางก้าวต่อไปของคุณครับ
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริง ๆ ครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ สู่การตรัสรู้ สู่การตื่นรู้